อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ แล้วแต่พี่ชอบครับ นะต้องบอกว่าแล้วแต่พี่ชอบเลย พี่วิสิตไม่ทานแล้ว ส่วนทานนี้ อ้าว นะแสดงว่าในนี้หมื่นหนึ่งนี่น่าจะแพงนะ ต้องแพงแน่ๆต้องแพงแน่ๆไม่เป็นไรใจเย็นอ่ะ นี่ เนื้อจะคล้ายหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว เอาแมวออกไปด้วยครับ นะ นะครับซึ่งอันเนี้ย เป็นเจ้าคุณจุ้ยวัดจักรวรรดิ คอนเทนต์ผมวันเนี้ยพระในตำนานเนี่ย วัดจักรวรรดิคืออะไรคือวัดสามปลื้มนั่นแหละครับเนี่ย อ่าวัดจักรวรรดิก็คือวัดสามปลื้ม นี่คือเจ้าคุณจุ้ยวัดสามปลื้ม เห็นไหมฮะพอไม่รู้
ก็เลยแบบ
เหมือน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 แบบเฮ้ยอะไรอ่ะแต่พอคุณได้ยินปุ๊บไป search Google เลย แล้วคุณจะขนลุก นะซึ่งพระเหล่านี้คุณเดินสนามไม่เจอด้วย นี่ เจ้าคุณจุ้ยวัดสามปื้มหรือวัดจักรวรรดิวัดท่านวัดท่านเจ้ามานั่นแหละครับสององค์สามพันใครเอาพิมพ์ไปองค์ละพันกว่าบาท นะ ต่อมา สมเด็จพ่อคงวัดวังสับปะรด ปู่ทวดพ่อคงวัดวังสับปะรดยันพุทธนิมิต
ก็คงจริงเก่งนะ
เก่งมากไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ที่จริงเก่งมากนะครับ
ปิดตามันแพงเหรอ
สมเด็จพ่อคงปู่ทวด นะคู่นี้เอาสามพัน นะคู่นี้สามพันบาท ครับจริงๆการศึกษาพระเครื่องไม่ยากคู่นี้สามพันนะคู่นี้สามพัน ที่จะส่งมาปิดพ่อคงแน่พี่วิสิตปิดอะไรครับต้องถามก่อนถ้าพี่พิสิทธิ์ปิดพ่อคงวัดวังสับปะรดพี่ชายสมจำไม่ได้ทันที นะครับ แน่นอนน่ะพี่จะส่งมาพ่อคงแน่แต่พี่พิสิทธิ์จะปิดอะไรนั่นแหละครับ
อืม
ต้องเป็นพี่พิสิทธิ์ไง
อืม
พอพี่พิสิทธิ์ขึ้นก่อนนะครับ ส่วนชุดนี้นะเป็นเจ้าคุณนอ นี่ เจ้าคุณนอธรรมวิติโก เจ้าคุณนอที่ทันตัวเจ้าคุณนอนะครับ นี่ สองพันห้า สองพันห้า พันแปด เจ้าคุณนอสมเด็จสายลุงเจ้าคุณนอที่ทันตัวเจ้าคุณนอสองพันห้าสองพันห้าพันแปด
ปีสิบสองพันห้าสององค์
สองพันห้าสององค์ นะอันนี้พันแปด อันนี้พันแปดร้อยบาท
อ๋ออาชตะแอดมินของอาจารย์เอก นัดอะ
นะฮะ อันนี้ สมเด็จหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ปลูกเสกออกที่วัดเกาะลอยอันนี้ลงบอล ลงบอลแบบนี้ก็สบายใจหน่อย นะลงบอลแบบนี้ก็สบายใจหน่อย อ้าวเนี่ยอันนี้ สองพัน ปู่ทิม วัดละหารไร่ อันนี้เขาชัดเจนนะ เสกออกวัดเกาะลอย
ปีสิบ
พี่วิสิตปิดนะฮะเนี่ยเห็นไหมลงบอลบอลเดียวกับลูกอมมาครับ บอลเดียวกับที่ลงลูกอมอ่ะ อันเนี้ย เป็นสิ่งที่ผมไม่รู้ออกปีหนึ่งหก จะเป็นหลวงพ่อโบสถ์น้อย นะ อันนี้หลวงพ่อโบสถ์น้อย หรือที่ไหนอะไม่รู้แต่เป็นเนื้อ เป็นเนื้อเป็นเนื้อว่านนะ เนี่ย ยี่สิบหกมค หนึ่งหก ต้องไปหาที่กันเอา ก็ร้อยหนึ่งสี่ใช่ครับ เนี่ยผมไม่ได้รู้ทุกอย่างอะนะ แต่พอโตเนื้อแบบนี้ ถามว่าใกล้เคียงอะไรอะ ปู่เผือกกิ่งแก้ว ปู่เผือกกิ่งแก้วมีพ่อโตเนื้อดินพิมพ์นี้แหละครับอันนี้เนื้อผง นะอ้าว ถาดนี้ มีเนื้อดินเก่าๆอยู่หนึ่งองค์เป็นสมเด็จเนื้อดิน เขาเล่นกันเป็นพ่อกลวยยุคต้นแต่ผมว่าเก่ากว่าพ่อกลวยเยอะ ถาดนี้รู้เห็นกันหมดแล้วนะผมเอาว่า นะพ่อโตปู่เผือกก็ไม่ใช่ถูกอันนี้เจ้าคุณนออีกสององค์นี่ก็เจ้าคุณนอ นะครับ ถาดนี้ เอาหกพันเจ้าคุณนอสององค์ปู่ทวด นะพ่อโตปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นะเนื้อ คุกลักปีหนึ่งหกไปหาวัดเอา นะครับ
มีสิทธิ์
โอเคครับพี่พิสิทธิ์หกพันบาท เรียบร้อยแคปหน้าจอครับ ปู่เผือกเท่าไหร่ไปแล้วครับพี่ทันพิสิทธิ์ อ่ะในมือเนี่ย เอาสี่พัน สี่พันบาทในมือเนี่ยครับ ก็ได้ราคาละผมวางเลยแล้วกัน คะแนนตาแผ่นดินคะแนนปู่เทียนวัดโบสถ์คะแนนคะแนนปู่เทียนวัดโบสถ์องค์หนึ่งก็ต้องสี่พันแล้วล่ะครับ ให้สี่องค์เลยอะเอาไป เป็นพี่ชัยวัด มาเป็นกล่องเลยผมต้องดูก่อนหลวงพ่ออะไร ที่ไหนใครรู้บ้างเนี่ยมาพร้อมกล่องเลยโอ๊ตไม่รู้จริงๆพิมพ์ประธานพร เนื้อดีด้วย พิมพ์ก็คุ้นด้วย เน็ตติดจรวดไม่พอต้องมีเทอร์โบพ่วงด้วย ที่ไหนอะผมไม่รู้จริงเพื่อนๆพระบ้านสุดๆนะ มีกี่องค์นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ มียี่สิบองค์ มีใครรู้ไหม วัชนะสงครามไหมไม่รู้เหมือนกันนะแจ๋วแหววดีวัชนะสงครามก็สบายเลยอะสิ อ่ะมีให้ยี่สิบองค์ ยี่สิบองค์เนี่ยแพงมากเลยนะให้ทีเดียวยี่สิบองค์เลยนะ ยี่สิบองค์เอาไปเท่านี้แล้วกัน นะครับ ยี่สิบองค์หกพันเท่าองค์สามร้อย เนี่ยหลวงพ่ออะไร คนรู้เท่านั้นจะได้ไปหรือไม่รู้ก็คือพระแท้พอรู้แล้วก็เข้าวิน ครับ อ่ะได้ไม่เป็นไรครับ ต่อรองกันได้
ค่ะชื่อสายัน
พี่สายันยะแสง เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาที่ มีกล่องนี้อยู่กล่องหนึ่งผมก็ไม่รู้อะไรบ้างนะ แต่กล่องนี้เข้าผมสี่พัน ล็อกเก็ต อ่ะ เขาผมสี่พันนะผมก็เอาคุณสี่พันนะเอา สี่พันบาทหมดถาดไปเลย เหรียญสมเด็จพระจารย์โต รุ่นไพลีพินาศ พอเปลี่ยนพอแช่มพออุ้ยวันหม้อ ปู่สาม ปู่ทูบแค่นางเลิงเงินนินนวะด้วย ปู่ทวด อ่ะ ปู่ทวดอาจารย์เอียดเหรอ เออเอา เนี่ยเขาเอาเท่านี้ผมก็เอาเท่านี้เอา อ่ะ อันนี้เป็นเครื่องรางของคนจีนนะ เนี่ยครับ พอคล้าย พอแดงเออ บางกลวยนนทบุรีอ่ะ ก็ให้ไปหมดเลยครับ พี่วิสิตหมดกล่องเลยเนี่ย ส่องสบาย ล็อกเก็ตเนี่ย ถ้ารู้ที่ล็อกเก็ตอาจจะแพงนะครับถ้ารู้ที่ เดี๋ยว เหรียญปู่ดุลอ่ะ ปู่ดุลสวยๆเลยสามเหรียญเนี่ยพระบ้านจะเป็นแบบนี้ครับอ่ะไปอันนี้เป็นของพี่พิสิทธิ์ อันนี้ที่ไหนฮะ เก่าดีเหมือนกันนะเนี่ยฮะ ใครรู้บ้าง วัดนี้ปลาน่าจะเยอะ แต่ชื่อเขาแปลกๆไป จริงๆปลาน่าจะเยอะนะวันนี้ ใครรู้บ้างว่าที่ไหน วัดดาวดึงส์นะวัดดาวดึงสารามจังหวัดขอบคุณครับ ผมได้ไม่มีงานทำอีกแล้ววัดดาวดึงสาราม ขอบคุณครับ ปู่พิมพาไหม โคกสวาย นะฮะ วัดโคกสวายครับผม วัดโคกสวายครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับหลังไลฟ์เสร็จ จริงๆเป็นพระเก่าเนี่ย มีลงชาติแดงด้วย เนี่ยลงรักและลงชาติ อืม ครับ ใช่ครับรับทราบครับพี่บุญเกิดก้อนยะขอรายละเอียดหน่อยฮะว่าเป็นวัดที่ไหนจังหวัดอะไรเดี๋ยวผมเข้าไปหาข้อมูลไงฮะ ขอบคุณมากๆครับ ผมมองสมเด็จท่านแล้วชมชอบนะ มีมนต์เสน่ห์มีความคมชัดของเนื้อ แล้วลงรักทาทอง นะเนื้อตึงใจดีอย่างลงชาติชาติอย่างหลวงปู่บุญ นะวัดนะ โคกสวายหรือพงสวาย นะครับต้องไป ติดตามหาข้อมูลกันเอา นะครับพอพุ่ม วัดโคกสวาย ถุงเนี้ย พิมพ์ราคาเลยแล้วกัน มีอะไรบ้างไม่รู้ พี่พิสิทธิ์ปิดสามหมื่นห้า เอาว่าสามหมื่นห้าฐานนี้ที่พี่พิสิทธิ์จะได้ รูปปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วหมื่นฝ่าบาท พระแก้ววัดบ้านโป่งพร้อมตลับเงิน ห้าพันเกินแน่นอน สมเด็จเก้าห้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่รูปเหมือน พ่อเปาะวัดช่องลม ปู่ทวด ศูนย์แปดสวยปิ๊งสององค์ เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว รูปพ่อแช่มเหรอครับพ่อฉลองเหรอ พ่อเงิน เนี่ย หลวงพ่อโอภาสี ปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ปู่เพิ่มปู่บุญเนี่ยตีไปเลยสองหมื่น นี่ตลับพระแก้วสวยด้วยสองหมื่นห้า ล็อกเก็ตพ่อเต๋ อันนี้ศูนย์กว่า พ่อปาน ประทับสิงห์วัดดงตาลสวยด้วย สองหมื่นห้า สามหมื่นผมว่านี่ก็เกินแล้วนะสามหมื่นห้า พี่พิสิทธิ์โอเคไหมครับโอเคกดเก้าผมห้าตัวปู่ทวดบานเลยครับ ผมอยากจะบอกว่ามีพ่อผางด้วยอยากจะบอกว่าฐานนี้ วันละครั้ง เก้าห้า เนี่ยเหอกำไรอ่ะ โถพ่อภาษีเป็นหมื่นแล้วเหมือนกันครับไม่ถูกนะ กดเก้าให้น้องหน่อยครับ โอ้เยอะเยอะมากอ้าว อ่ะมา หมดนี่เลยของพี่พิสิทธิ์ ศิวลีพ่อกวย ยังแล้วมีพิมพ์ไม่มีย่ามด้วยนะ โอ้ พี่พิสิทธิ์ กดเก้าแล้วกดหัวใจแถมมาให้ด้วยศิวลีพ่อกวยพิมพ์ไม่มีย่าม ต้องไม่มีย่ามแพงเรียบร้อยใส่ถาดมาให้ไป โอ้ย นะครับ เหรียญพ่อพิน รุ่นแรก เหรียญพ่อพินวัดอุบลรุ่นแรกบล็อกไม่มีผดอันนี้คือรุ่นแรกเลย นะส่วนบล็อกผด จะเป็นแบบนี้เห็นไหม ตัวหนังสือจะชัดต่างกันเนี่ยรุ่นแรกไม่มีผดตัวหนังสือชัด ดูที่ออ่าง อันนี้รุ่นมีผดเนื้อปากก้าก็จะ มีกล้าครับมีผดก็จะไม่ชัดเหรียญรุ่นแรกพ่อพินไม่เจอแล้ว รุ่นแรกพ่อพินเอาหกพัน หกพันบาทเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพินวัดอุบล เก็บให้สุดหยุดที่รุ่นแรก ไม่เจอแล้วครับพี่พิสิทธิ์ถ้าเอาอันนี้ด้วยนะผมเอาอันเนี้ยผมเอาสามพันนะอันเนี้ยเป็นสองเหรียญเก้าพันถ้าพี่พิสิทธิ์เอานะก็กด ปิดสามพัน จริงๆเหรียญนี้ก็สี่ห้าพันอยู่แล้วครับพี่เต่านุ่มยังต้องมาพ่อพินนะ โอ้ปูเอี่ยมอันนี้ ปูเอี่ยม
แดงไหมครับ
พระแดง ให้ไปแล้ววันนั้น ที่เนี่ยพระยอดนิยมจากผมผมให้ราคาคุณไปต่อได้แล้วสวยด้วย อ่ะมามาที่ปูเอี่ยมวัดหนังกันดีกว่าปิดตาหัวบานเย็นสวยแชมเปี้ยน สภาพนี้ถือว่าสวยแล้วนะ เนี่ยถือว่าสวยแล้ว เอฟ ซี บี พิสิทธิ์ ใครอยากได้ปิดตาหลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง ปิดตาหัวบานเย็น เนื้อดำ กดเก้ามา รายการสุดท้ายวันนี้ที่จะประมูลพระยอดนิยมของวงการครับ ผมเขียนราคาใส่มือก่อน ไม่อยากมาเศร้าทีหลัง เขียนราคาใส่มือเพราะไม่อยากมาเศร้าทีหลังปู่ทวด วัดช้างให้ปีศูนย์เจ็ดอันเนี้ย ศูนย์เจ็ดหรือศูนย์หกนะอันเนี้ย นะครับ อันนี้เอาหกพัน อันนี้เอาหกพันบาทนะครับปู่ทวดเหรียญนี้เอาหกพันบาท นะใครอยากได้ปู่ทวดครับนี่ นะหกพันบาทปู่ทวด ผมเล่นพระมาเพิ่งได้เหรียญแรกอะนะฮะ แขวนปู่ทวดไม่ตายโหง วัดช้างให้ ครับ ขอปากกา เฮ้ยจริงๆเหรอเหรียญปู่ทวดอืม อ่ะองค์นี้ สองนาที ต้องบอกครับว่า ถ้าเป็นปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนังหัวบานเย็นนี่เขาดังครับประเทศ ไม่ค่อยเจอสวยครับ นะอันนี้ก็ดูง่ายหยิบมาก็สบายตา ความสวยขององค์นี้มัน ใครที่เคยคือคุณต้องโดนถึงสี่ห้าหมื่นอยู่แล้ว แต่ผมเขียนราคาเสร็จแล้วก็เอาว่าคุณไปถามหาปิดตา เนี่ย หัวบานเย็นปู่เอี่ยมวัดหนัง เจ้าของเหรียญเบญจภาคีเมืองไทยเหรียญหลักล้าน นะครับปิดตาวัดหนังองค์หนึ่งเป็นล้าน นะแต่นี่ปิดตาเนื้อผงหัวบานเย็น ใช่ครับแดงเจอเยอะ แดงเจอขาวเจอ แต่ดำไม่ค่อยเจอครับ นะแดงเจอขาวเจอหมดเวลาครับ อ่ะเนี่ยใครได้เป็นเจ้าของไปดูกันครับ โอ้นะฮะ ปิดตาหัวบานเย็นคุณไปถามเซียนพระ แต่ต้องเซียนพระที่เขาเคยได้ของและเคยมีของนะครับ เนี่ย โอ้โหสามหมื่นห้าสามหมื่นสามหมื่นสอง พี่วิสิตแฟนเพจประจำด้วยพี่วิสิตตรงเนี้ยพี่วิสิตไม่ต้องโอนมาสามหมื่นห้า พี่วิสิตโอนมาสามหมื่น หนึ่งพันบาทพอ ให้พี่วัฒนาทันผมก็จะเอาราคาเนี้ย สามหมื่นหนึ่งพันบาท ตรงนี้ดูง่ายดิผมชอบ ผมชอบความดูง่ายฮะของเม็ดมวลสาร ผมชอบความดูง่ายฮะ เนี่ยของมันเนี่ยของที่ควรจะแขวนนะครับ ไม่ค่อยเจอแล้วครับเดี๋ยวนี้ เนื้อดำอ่ะเอาจริงว่าเนื้อดำเป็นเนื้อที่ ที่ ไม่ซ้ำกับกลุ่มอื่นผมพูดคำนี้ดีกว่าพี่พิสิทธิ์เนื้อขาว ยังมีซ้ำกับกลุ่มอื่นได้นะ ยังบอกเออยังเจอที่อัมพวาแม่กอง อ่าแต่ถ้าเนื้อดำ ไม่ซ้ำใคร ฉะนั้นเนื้อดำจึงเป็นเนื้อที่ค่อนข้างพิเศษ นะครับ คือเนื้อแดงเนื้อขาวสามหมื่นกว่าหมดแต่สำหรับผมแนะนำให้ เล่นเนื้อดำ องค์นี้ นะครับเพราะเงินบางคลาน ใครอยากได้เพราะเงินบางคลานนี่เพราะเงินบางคลานที่ทันตัวเพราะเงินบางคลาน รายการสุดท้ายเลยครับ เอาราคาเดียวกับเต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิวครับ นะพระเพราะเงินบางคลาน ที่ทันตัวเพราะเงินบางคลานแน่นอน ราคาเดียวกับเต่าหลวงปู่หลิวครับ ครับอ่ะอันนี้เก็บให้ด้วยลูก
หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน
ใช่เนี่ยเพราะเงินวัดบางคลาน ไปหาแขวนกันเนอะผมบอกเลย ไปหาแขวนกันเลย นะเราพลาดไม่ได้แขวนพระดีเพราะอะไรเพราะตอนนี้ไม่มีใครเขาบอกเราครับ ว่าพระดีๆเนี่ย ที่หายากๆอ่ะที่ใช้แล้วเห็นผลแน่นอนอ่ะ มันเป็นยังไงไง นะเราแขวนแต่พระยุคลูกศิษย์แล้วก็แพงแพง ไม่ได้แขวนพระอาจารย์กันมานานแล้ว นะไปแขวนพระอาจารย์กันตัดลง YouTube ให้ด้วยถ่ายรูปไว้ให้ผมด้วย นะวันนี้ผมโอ๊ตบางแพ นะครับ ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์กับแฟนเพจ ทุกๆท่านด้วยปู่ทวด นะฮะเหลือมเหสวนสวนสี่นี่ นะมเหสวนสวนสี่ต้องกล่าวคำว่าอันเนี้ย เป็น หลวงปู่ปั้นพิกุลโสคัน มเหสวนขอหนึ่งหมื่นได้ไหมอ่ะไม่เป็นไรผมให้ไปพี่วิสิตก็เป็น นะฮะ ลูกค้าดีอีกท่านหนึ่งนะครับต่อก็ให้อ่ะหนึ่งหมื่นบาทไทย